สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในเว็บอินเกมนะครับเป็นเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะก่อนอื่นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเลยโดยที่ผมจะเลือกล็อกอินเป็นล็อกอินผ่านบัญชี Facebook นะครับกดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นพอเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยผมจะเลือกหน้าเติมเงินก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมจะเติมเงินเข้าไปในเว็บก่อนนะครับเพื่อทำการสุ่มเพชร Free Fire นะก็กดมาเลือกหน้าเติมเงินด้วย True Money Wallet นะครับแล้วก็จะมีเบอร์ขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราได้โอนเข้าไปภายในเบอร์นี้นะครับไม่ก็กดคัดลอกก็ได้ครับสะดวกกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตโอนเงินสักครู่นะครับ จากนั้นพอเราเอาเลขอ้างอิงมากรอกใส่ไปที่เรียบร้อยก็กดยืนยันการเติมเงินไปเลยครับรอสักครู่หนึ่งครับ นี่เพียงแค่นี้เงินก็จะเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับกดโอเคไปต่อเลยครับเครดิตผมก็จะเข้าห้าสิบบาทเป็นที่เรียบร้อยผมเติมเข้าไปในเว็บห้าสิบบาทนะครับผมจะเลือกเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับกดมาหน้าสุ่มของรางวัลแล้วก็ผมจะสุ่มนี่เลยเป็นไงมีหมวก F ด้วยเฮ้ยปักธงกดเข้าไปเลยครับเริ่มสุ่มทีละสิบเครดิตสุ่มเป็นสุ่มแบบทีละสิบเครดิตนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มเลยละกันไปครับครั้งที่หนึ่งผมจะสุ่มทั้งหมดเลยห้าสิบเครดิตครั้งแรกครับจะได้ไหมเฮ้ย ครั้งแรกก็ได้เลยเฮ้ยครั้งแรกได้เลยนะครับพันห้าสิบสองเพชรไหนดูครั้งที่สองไปต่อครับครั้งที่สองผมน่ะผมอยากได้หมวก F หมวก F เฮ้ยเลยไปแล้วเฮ้ยพันห้าสิบสองอีกโอ้โหออกโคตรดีเดี๋ยวเราครั้งที่สามครับโอ้โหได้ห้าเครดิตเครดิตอันนี้อ๋อก็คือเครดิตที่เราเติมเงินไปนะครับ แล้วได้ห้าเครดิตอีกครั้งนะครับโอ้โหเราไปกันแบบไวๆเลยละกันได้ไหมจะได้เพชรไหม ได้ครับสามพันหกร้อยเก้าสิบแปดเพชรโอ้โหโบนัสแตกโบนัสปะเนี่ยโอเคครับผมก็สุ่มผ่านไปห้าครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้บัตร Garena หนึ่งพัน บาทมาหนึ่งใบแล้วก็บัตร Garena สามร้อยอีกหนึ่งใบแล้วก็หนึ่งพันห้าสิบสอง diamond นี่คืออ๋อได้รับเป็นเครดิตแทนนะครับเหมือนจะทางเว็บยังไม่ได้อัปเดตบัตร
Okay.
Garena เข้ามานะครับก็เลยทดแทนเป็นเครดิตแทนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมเติมแบบสดๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับตอนนี้เพชรในเกมของผมก็มีอยู่สิบสองเพชรนะครับนี่เลยตัวหลักของผมเลยเนาะตัวที่มีปักธง จากนั้นก็ทำการคัดลอกไปเลยครับแล้วก็เติมผ่านเว็บ Garena เลยครับนี่เลยครับเพชรเข้าในตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับโหเข้าจริงนะเนี่ยไหนลองอีกใบหนึ่งสิ อีกใบหนึ่งครับ นี่เพชรเข้าในตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เพชรจาก สิบสอง เพชรใช่ไหมครับโหเข้าจริงนะครับหลังจากที่ผมเติมเสร็จแล้วนะครับเครดิตผมก็ยังเหลือๆไว้ใช้มาสุ่มของในเกม Free Fire นะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเว็บอินเกมนะครับสำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชคเหมือนผมก็อย่าลืมมาสุ่มเว็บอินเกมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปไว้ให้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมซีผมมาไทยครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดที่เรียกได้ว่าเป็นลูกผสมนะครับนั่นก็หมายความว่าผมเอาชุดมารวมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับเป็นแพ็คเพชรวอริเออร์นะครับนี่ส่วนหัวด้านบนมีผ้าปิดปากที่แบบโคตรเท่สีส้ม แล้วก็ทรงผมที่แบบอย่างจ้าบอ่ะเออแล้วก็มีชุดที่ผมเอามารวมก็เป็นชุดนี้เลยครับ นี่มังกรย้อมแมวเอ้ยไม่ใช่ ชุดที่เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับจากเซตมังกรนี้นะเซตกังฟูดราก้อนทั้งชุดนะครับมีของผู้หญิงก็มีเนาะนี่ผมใส่เป็นเสื้อตัวนี้มาเลยแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้าเป็นของผู้ชายหมดเลยนะครับเพราะว่าผมว่ามันเข้ากันกับหัวดีนะ หัวของ นี่เลยแพ็คเฟสวอริเออร์นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก็เข้ากันดีไหมเป็นไงอย่างเหมือน นี่ผมเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับโรตีหน่อยไหม ท่าทางที่ผมจะเอาไปก็มีประมาณนี้เลยละกันแล้วก็มีชุดใหม่ที่เอ้ยชุดเก่าที่ย้อนหลังมาด้วยนะครับชุดหัวบาวันที่หลายๆคนยังไม่มีก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับนี่ผมอยากผมชอบหัวนะผมอยากได้เหมือนกันหัวตัวนี้
Okay.
โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปในโซนฟรีสไตล์กันได้เลยครับ let's go มาห้องนี้ห้าคน เฮ้ย ผมเห็นสาวอะทุกคน สาวสาวสาว แม่ นิ่งเฉย นิ่งเฉย แล้ว อ่าเรียกผมเรียกผม นี่ เป็นไง อ้าว อ้าว เขาไปกับคนนั้นเฉยเลยครับ เฮ้อเจ็บใจเยี่ยงนัก ทำกับผมแบบนี้ได้ไง ผมก็ มีหัวใจนะ โอ้โห <laughs> อย่าบอกนะเป็นแฟนกัน <laughs> ชื่ออะไรครับ อ้าว ไม่ได้มาด้วยกัน พีคเฉย ขอโทษครับ เฮ้ย เขาทำแบบนี้กับผมได้ไง ไอ้ครับยอมไม่ได้ทุกคน เยสโคตรตึง เฮ้ยโชว์ยะโชว์บูย่าไปก่อนผมเอาบูย่ามาได้เนี่ย ไปดีกว่าครับมัดใจสาวๆไม่ได้ ขอให้รักกันนานๆนะ เซลฟี่ไปหนึ่งทีครับ นี่เป็นไง เป็นไงมีขิงก่อนไป เซลฟี่ตรงนี้ไปหนึ่งทีครับ ดี สองเหรอกำลังคุยกันอยู่ แหม แม่นาง ผมนึกว่าเป็นแฟนกันเปล่าเขากำลังจีบกันนะครับ โอ้จบแล้ว ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับพี่เขานะครับ ผิดไหมแบบนี้ แล้วใครมาแอบเซลฟี่เนี่ย เอาทงหายโอเคเดี๋ยวปักให้พี่เขากันละกัน นี่สาวใหม่ผม นี่แหละสาวใหม่ผม เป็นไงเป็นไง เซลฟี่ก่อน เอ๊ะเขาให้หัวใจผมกลับด้วยต้องคนนี้ครับแม่ของลูกเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมตัดไปห้องต่อไปดีกว่า มา เฮ้ยมีคนเข้ามาอยู่ มาแล้วมาแล้ว นี่ผมเจอเหยื่อแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับเหยื่อของผม ผู้หญิงคนนี้แหละ โอ้ยแรงแดง ทำไปเล่นไปตึงแล้วเนี่ย ตึงผมก็โชว์ตึงไปก่อนเลยครับ จะได้เขาเขาจะได้รู้ไหมว่าผมตึง <laughs> ตึงแต่ฟอร์มแบบนี้ก็ไม่เอา เอ้าเขาเดินไปไหน เฮ้ย เฮ้ย มีคนจะมาจีบเป็นไง ผมว่าแล้วมีคนมาจีบ ผม นี่แหละ หวานใจเขาปาดคอใส่ผมด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย ผมมีอะไรหวานใจนี่โชว์ตึงไปหนึ่งทีครับบูย่า อ๋อเขาเป็นแฟนกันผมว่าชัวร์ดูจากการแต่งตัวแล้ว ขอได้ไหมนาย <laughs> ขอได้ไหมนาย ดีเป็นไงเป็นไง แฟนกันเหรอครับ เห็นบอกเห็นบอกหาหวานใจผมก็จะเป็นให้ไง เห็นบอกหาหวานใจผมก็จะเป็นให้ ถ้าไม่ใช่ เอ้า เอ้า เป็นแฟนกันปะเนี่ยเอางอนกันเอาเรียบร้อย ไปล่ะ เอาไปไหนแล้วผู้หญิงนี่ไง อะไรเขาบอกว่าอะไร อย่าเอ็กอะไร ทะเลาะกันปะน่ะ ชิบหายแล้วทะเลาะกัน อย่าแอคสิ อ๋อเขาบอกคนนั้นเขาไม่ได้บอกผมนี่เดี๋ยวเจอของจริงครับไม่แอค ไม่ได้แอคเลยไม่ได้แอคเลย นี่เป็นไง เฮ้ยงัวเหรอ เซลฟี่ไหมครับเซลฟี่เซลฟี่นี่ เซลฟี่หน่อยไหม น่าจะเป็นแฟนกันผมว่าเป็นแฟนกันอะเฮ้ยหรือเปล่าวะ มามามาเซลฟี่เซลฟี่ สรุป เป็น อะไรกัน อ่ะดูดูดูคำตอบของผู้ชายนะครับของผู้ชายคนนี้ เขาจะบอกว่าไง คนนี้แหละ อ่ะแล้วก็ขึ้นบอร์ด อะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปหาคนนั้นกันเขาแอดผมมารัวๆเลยวะ น่าจะเฮ้ยหรือว่า ส่วนใหญ่เขาก็แต่งตัวแบบนี้อยู่หรอปะ ใช่ไหมคนนี้ก็แต่งใช่ไหม อาจจะ ถึงกับย่อให้ผมเลยจากตอนแรกปาดคอใส่ผม ตรงนี้เหรอโอเคโอเคผู้หญิงอยากได้ตรงนี้จัดไปครับผมตามใจอยู่แล้วผู้หญิง <laughs> นี่เป็นไงปักธงที่แบบเอียงข้างไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ มาเซลฟี่กันหน่อย เฮ้ย มีท่าแจ่มๆไหมเนี่ยมี โอ้มีแต่ท่าโชว์นี่ท่าแจ่มๆของผม บูย่าไปครับ เซลฟี่ไปหนึ่งที เอ๊นี่ เอาเอาโอ้โหล้อเลยเนี่ย นี่เซลฟี่สไตล์ซีโฟร์วังไทยครับปลอมเป็นพุ่ม <laughs> แล้วใครใครมูดผมเนี่ย บายล่ะ หวานใจ พี่เขาไม่ให้หัวใจผมอะ ปักให้ ปักให้แหน่โอเคปักให้พี่เขาก่อน ก่อนออกครับ ผมวิ่งกลับมาหนึ่งหนึ่งเปล่าเฮ้ย ห้าหนึ่งหนึ่งผม ผม ไม่ไหวหรอกครับโอเค ให้หัวใจแล้วก็ปัด นี่ผมก็มี เชือดคอไปหนึ่งทีไอ้นี่ยังไม่จบผมกำลังให้คนถ่ายรูปอยู่ เอาโรตีหน่อยไหม <laughs> เอาโรตีหน่อยไหม สงสัยอยากกินโรตีนี่เป็นไงคนควบคุมสถานการณ์ใจเย็นๆครับ บอลลี่หกหนึ่งเก้ารับแอดหน่อยคา ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันดีกว่าห้องนี้เจ็ดคนเฮ้ยแต่ผมลืมปลอมเป็นพุ่มเข้ามา <laughs> หัวกระต่ายปลอมเป็นพุ่มเข้ามาทุกคน เป็นไง สาวไม่สาวไม่มีมีคนนี้คนเดียวเป็นไงผมแทรกมาข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งที โอ้โห มีแต่คนลุมจีบเป็นไงสาวในห้องนี้มันมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ผู้ชายผู้ชายทั้งนั้นเลยเอาจริงๆนะ สิบห้าคนเนี่ย ผู้หญิงคนเดียว นี่ นี่เป็นไง เฮ้ย เต้นโชว์ไปหนึ่งทีเพราะว่ามีคนเต้นผมเลยเต้นตามไง อ๋อเขามีท่าเขามีท่าเหมือนกัน ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย ตึงสุดละ ปักธงปักธง โชว์ฮูย่าไปก่อนครับ เขาอาจจะรู้ว่าผมมีปักธงคนนี้หรือว่าเขาจำผมได้เนี่ย นี่แจกบูย่าไปก่อนครับ ทุกคน คาบุกิ ทำไมผู้หญิงมันมีน้อยจังวะ ผู้หญิงมีน้อยนะเนี่ย ไปเจอมาตะกี้ อ๋อไปเจอมาตะกี้ หมายถึงโรตีเหรอ ปักธงเลยหมายถึงโรตีเหรอ <laughs> คนนี้มีคนนี้มี คนนี้มี เย่เด้โยนไปให้คนนี้เลย ข้อหาแอค <laughs> รอมันกลับมาเฮ้ยคนนี้มี พี่เขามีปัก ธง นี่นี่เป็นไงเขาโชว์ <laughs> โยนไปให้คนนั้นเฉยเลย ผมเซลฟี่พอครับผมเซลฟี่ <laughs> ทำหน้างงนายมีนายมี ขอมาก็จัดไปครับทุกคน
Samurai.
เฮ้ยกลางเลน <laughs> นี่ ต้องแอคคู่กันครับ โรตีหน่อยไหมครับ <laughs> โรตีหน่อยไหมครับ <laughs> สาวคนเดียวในห้อง โรตีหน่อยไหม ขายแต่โรตีเลย <laughs> บังเลย เอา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 ภาษาไทยกดหนึ่งเอาก็ได้ เอากับ <laughs> เอากับผม <laughs> จุดจุดจุด ถึงกับจุดจุดจุดเลย แปดคนมีแต่ผู้ชาย <laughs> ดูดูดู ต้องล้อมรอบผู้หญิง นี่บังบังขอยืมแน่ เอ๊ะเป็นไง อ๋ออ๋อนี่นี่ไงมีผู้หญิงมาอีกคนนึงเพิ่งเข้ามาเข้ามาช้าเนี่ยคนนี้ นี่ ชายฉกรรจ์ทั้งกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้ารวมผมเป็นห้าคนกับผู้หญิงสองคนนู่นมีอาดำคนหนึ่งยืนแอคอยู่คนเดียว โอเคครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่า มาแล้วครับห้องนี้ ผู้หญิง แม่สาวน้อยจะหนีพี่ไปไหน พี่จะมาขายโรตีขายตรงไปเลยวันนี้ ขายตรงเลยนะครับวันนี้ เฮ้ยผู้หญิงมา คนนี้อยู่เฉยๆโรตีหน่อยไหมครับ <laughs> โรตีหน่อยไหมครับ <laughs> ใส่ชุดมังกรแต่ไปขายโรตี เฮ้ย หรือมา หรือว่ามากับแฟน เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นครับ โอ้โหแค่มาขายตรงเขาบอกว่าเสือกเฉยเลย นี่เซล โชว์โชว์โชว์บูย่าไปหนึ่งทีครับ โอ้ยมีคนกดบูย่าเซลฟี่ครับเซลฟี่ ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจังหวะนี้ผมปักธงไปแล้วเขา เอา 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 ผมงงคือเขามาเซลฟี่ธงเฉยเลย จุดจุดจุดเลยละกัน <laughs> บางกอกทีเฮดอ๋อ <laughs> เมื่อกี้เขาว่าผมเสือกอยู่เลย <laughs> เอาไปละ ไปหาแฟนเขาละ โล ตีหน่อย ไหมครับ <laughs> อะไรนะทำตรงอะไรทง ขายโรตีอย่างเดียวครับวันนี้ c4 เป็นอาบังแวะ มีใคร สนใจโรตีไหม ขายโรตีอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs> อ้าวใครแอดผมมาวะเนี่ย กูอ๋อคนนี้คนนี้คนหมวกฟ้าเนี่ย เฮ้ยยิงคนข้างหน้าตึงเกิน อยู่ แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับห้องนี้คนก็เยอะพอสมควรเว้ยนี่ เดี๋ยวอีกเลย ดูดูดูเขายังว่าคนอื่นอยู่เลยโอเคครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่า มาแล้วครับห้องนี้สี่คนเข้ามาก็เจอผู้หญิงกันเลย จะ ไปไหนละอ๋อผมดูชื่อไม่ได้อย่าวิ่งหนีผมได้ไหม อย่าวิ่งหนีผมได้ไหม อ้าว ไปนู่นแหละเขาเขาไม่ยอมหยุดยืนนิ่งเลย มีใครสนใจโรตีไหม <laughs> เฮ้ยคนนี้หรือว่าจะสนใจแน่มาย่อให้ผมอาจจะสนใจโรตี สนใจ โรตีไหมครับ <laughs> วิ่งกลับมาเฉยเลยเฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าบาวันแต่งตัวเหมือนบาวันเลย จุดจุดจุด อร่อยไหมอ่ะตัวจริง อร่อยครับ <laughs> มาขายตรง เห็นร้านค้าผมไหมครับนั่นแหละครับร้านผม <laughs> กูเล่นอะไรกันวะเนี่ยเอามีคนตามมา มีคนมาจริงแน่ <laughs> เดี๋ยวผมจะคามุย <laughs> คา <laughs> คนมายืนเต็มหน้าร้านเลยเมื่อกี้ <laughs> เป็นไงขายตรง <laughs> โคตรปั่น ผมมีอะไรจะบอกครับเพื่อนๆก็คือว่าไอ้มีบั๊กปักธงก็คือบั๊กแบบนี้เลยครับพอปักแล้วกดนั่งแล้วก็กดลุกอย่างนี้ธงมันจะติดมือมาอย่างนี้เว้ยทุกคน แล้วทีนี้ถ้าผมเอาเจ้าปืนสไนที่เป็นพวกสไนปืนอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นผมเอาคาไปใช่ไหมแล้วผมก็ไปทำบั๊กอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู มาผมเอาคามาแล้วใช่ไหมต้องถือปืนไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดท่าปักธงไปหนึ่งทีแล้วก็กดนั่งแล้วก็กดลุกขึ้นมันก็จะเป็นบั๊กอย่างนี้ครับใครอยากดูสี่คนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแบบแบกธงสี่คนอะไรเงี้ยคนทั้งห้องก็จะเห็นผมถือธงแบบนี้แหละครับ <laughs> เป็นไง <laughs> โคตรปั่น หัวเราะหัวเราะเดินมาหัวเราะผมเคยบั๊กแบบนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่ในแมปที่แบบยิงกันแต่ผมเพิ่งสังเกตไงว่ามันมีเฮ้ยผมเคยเห็นคนทำลง TikTok ว่ามันบั๊กได้นะครับแล้วผมรู้ว่าสไนมันบั๊กแล้วมันจะทำธงให้ตั้งแบบนี้ได้โอเคครับใครอยากดูสี่คนก็อย่าลืมกดไลค์มานะครับสำหรับคลิปนี้ ซีโฟขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันทุกคนจุ๊บจุ๊บเพื่อเธออยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ไปแล้ว เดี๋ยวขอไปรวมแก๊งปักธงสี่คนกัน <laughs> บ๊ายบาย